ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดเหล้าไม่ได้
หลังจากซ้อมใหญ่ นะครับผมพี่น้อง
มันจะออกใช่ไหมพ่อ
เข้าครัวมาแล้วผมครัวแทบแตกเลยครับผม
คนอะไรเนี่ยคนไทย
ขึ้นนี่พ่อกัน
ข่อยเชื่อมือลุยค่ะเสียยาฝ่ามาทางนี้เด้อมือข่อยลุยนะ
<laughs> อันนี้จานเอิร์ด
ครับผมสวัสดีครับ
เร็วเข้าเฮ็ดเข้าเฮ็ด
กำลังหาแนวกินครับ
โอ้โห ไอ้ยังนะครับไอ้เดี๋ยว
ผัดซีอิ๊วครับ
ซีอิ๊ว
ผัดเส้นครับ
ได้ละนี่กอวานนะ อ่ะ
เป็นหยัง
หัวเอามือนะเอามือเฮ็ดนะ
แม่ต้อยนะครับผมแม่ครัว
บ่มือเฮ็ดอย่าแบงเฮ็ดเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ครัวแม่ครัว
ใบก้างป่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวจอยนะครับ
อันนี้ขิงค่ะ
ทั้งคนนี้หลาบ้านนาชาแนลครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ
ก็ใส่มือแล้วเนาะให้กับเขากันไรอันนั้นก็ใส่มือได้เหมือนกันไหม
ใส่มือค่ะ
เออ เอามือหยม
โอ้เอาเอาเอาเนื้อขีบไปเลยเหรอเอาตัว
คือมากินคือเขา
นะ
จันนะ
บอกิน
กิตรชัยชาแนลมาแรงนะครับช่วงนี้ครับผม
เลยชวนก็โอนเด้อครับ
เนี่ย
เลยชวนก็บ้าโอนเด้อครับ
จานโตย
เรียกว่าชี้
จาน
มาได้
จานเต้ย ลังสิมัน
ก็ซึกมากครับ
เอาให้แน่เดี๋ยวให้แน่นี่
เต้ยลังสิมัน
ยัง
เขากินน้ำพี่น้องครับผมเขากินน้ำจานตั้มฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซื้อช่องไม่แล้ว
ตำรวจสุกชาแนลครับ
ตั้มรถสุกชาแนลครับผมนี่ครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องช่องนั้นหาไม่เห็น ตั้มรถสุก
เห็นแล้วบัน
อืมเออพี่น้องว่าเออตั้งแต่ซื้อนี่เหมาะสมที่สุดนะครับ ตั้มรถสุกนะผมลงคลิปไปแล้วพี่น้องนะครับ
ได้ครับกินข้าว
อืมนะครับ นี่ ลูกพี่ใหญ่นะ
สวัสดีครับ
ลงคลิปยังไง
เขาครับ
ลงคลิปรถติ
มันมีเวลาตัดเลยครับ
โอ้หนักเนาะหนักทุกรอบ กับเขาอุดมสมบูรณ์พี่น้องทีมงานแสงทองฟินแลนด์
กินเขา
อ้าวคือเป็นเก้าเดียวนี่
เอาละครับพี่น้อง จัดบิว
สวัสดีครับ
มือกรองสุดหล่อนะครับ อาจารย์บิวกรองชาแนลนะครับ ฟังนี่ช่างน้อยพาเพลิน
สวัสดีครับผม
แผนกทำอะไรนะครับ
ทำอะไรส่งลิงก์ครับผม
ทำอะไรส่งลิงก์แล้วก็
อะไรเยอะมากครับ
ไปซื้อกับข้าวเนาะ
ครับผมเพิ่งมาครับผม
อืม
เพิ่งมาส่งลิงก์ต่อจะหมื่นสามแล้วตอนนี้
หมื่นสามแล้วค่ะโพสต์ขึ้นตอนนี้
หมื่นสามแล้วใช่ไหมนั่นแหละอนุมัติเสร็จแล้วหมื่นสาม
เหลืออีกพันกว่าสั่น
ครับผม
จะมาท่านใด
อีกพันกว่าเป็นว่าประมาณน่าจะหมื่นห้าหมื่นหกวันนี้พี่ดิงเนาะ
อยู่อยู่ที่อยู่ระดับเก้าเหรอหมื่นห้าหมื่นหก
หมื่นห้าเดี๋ยวครับผม
อืม เอฟ ซี นาแน่น
สุดยอดเหมือนเดิม
มื้อนี้ใหม่พัชรีก็ไล่ได้มื้อนี้
แมนแมนไล่ไล่ไล่
เพราะว่าบ้าบ้าผู้ไทยเพิ่นเว้าเมื่อกี้ว่ายังแบ่งทีมไปอีกทีมหนึงไป
ครับครับไม่พัชรีกับอะไรอยู่
อืม
หลายๆทีมนะครับเนาะ ก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี เราแน่นเหมือนเดิม
แมนครับผมอยู่คือเก่า
อุ่นใจแล้วพี่เนาะ
หกแมนตอนนี้
อุ่นใจอีหลีพี่น้อง
ชัวร์ๆแล้วหมื่นสี่ตอนเนี้ย
หมื่นหมื่นสี่ได้แล้วนะ
แต่ว่าอยู่ในกลุ่มน่ะหมื่นสาม
หมื่นสามแต่ว่าอันที่อนุมัติเท่าหลายบัดนี้หลายเลย
แมนแมน
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ตอนนี้คือคือคือบ่ว่างแล้วตอนนี้
แม้อีกชั่วโมงหนึ่งคือครบหมดเลย
ไปแล้วแมน
ครับผมมาเลยครับผมวันนี้ตอนนี้ยังทัน
ทัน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 
ทันทันมาเลยครับอนุมัติเท่าไหร่
ถามว่าถามว่าส่งโอนเงินตอนทุ่มหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ทุ่มหนึ่งเมื่อไหร่แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งย้อนหลังได้ครับผม
นี่น้องมิกครับผมมิกกีตาร์ชาแนลครับผมเมื่อยปะ
นิดนึงนิดนึงครับ
หลังจากซ่อมซ่อมใหญ่มาพี่น้องวันนี้ก็ กินข้าวอาบน้ำพักผ่อนได้ปะเนี่ยพักผ่อนจะเหลือเวลาแค่อีกสองชั่วโมงหนึ่ง
บางทีมีเราพักผ่อน relax เนาะ
relax สองชั่วโมง
ก็ลุยทีนี้วันนี้
หรือยาวเลยวันนี้ครับ
หอดละ
นี่
สี่ห้าชั่วโมงเลยเนาะ
โซ่รอบดีสุดยอดครับผม
แมน
ตั้งแต่ไปตั้งแต่ไปจอบเมื่อไหร่พี่น้อง
ซ่อมซ่อมตั้งแต่เที่ยงพุ่น
ไม่งาน
ตอนนี้สี่โมงกว่าพี่น้อง
สุดยอดร่างกายแน่นอนพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผม
เบิ้งทีมงานอาจารย์นักตีบุกครัวนะครับผม เต็มอายะเลยพี่น้องหิวกันทุกคนนะครับ กินเสร็จแล้วก็สิ อาบน้ำพี่น้องเตรียมตัวอาจารย์คำตัวชาแนลนะครับ
มาให้มาแล้วไม่กินมาแล้ว เอาไปบอกเขาเลย
เมื่อวานนี่วันเกิดเพิ่นเด้ Happy Birthday อันหัวหน้าใหญ่อาจารย์ตอดเพิ่นพาเสื้อไผ่เนาะซื้อเค้กมาแตะเหิงแล้ว เปิดเห็นในตู้เย็นก็เลยปาดกินแล้วว่ะ แม่ต่อยมาจ้าจ้า
ผู้สาวผมไม่เขียนให้นั่น
เจ้ เขียนเขียนมาเนี่ยไม่ได้อ่านสำเร็จ
กำตุ๋ยคุยใหญ่
คำตัวก็ใหญ่
แล้วยิงมือคุยอยู่ผู้เขียน
คำโอ้คำตัวก็ใหญ่มันได้อ่านป่ะล่ะ
อ่านครับ โอ้ถือใจครับครับ เดี๋ยวเราระวังบางแก่ด้วยครับเด้อบางแก่อาจารย์ อาจารย์ต๊อดอ่าซองคนนี้ยังดอก มันเทเฟซใหม่ได้พี่น้อง
เพจคือช่อง
ซื้อเฟซครับเพิ่นเปลี่ยนเฟซใหม่ได้เฟซเพิ่นถือว่าหันเนี่ย
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนสำรองคือ
โอเคทำนองเพจนี้แล้วก็โพสอยู่ด้วยล่ะ เห็นอยู่
เมื่อวานผมนึกว่าไปใส่เอื้อนหากันว่าสั่นยังก็
คุยมโหฬาร
คานมะโหโรย
อย่าแปลกลับเด้อ
คุยมโหฬาร
ไว้
โอ้
เอื้อนหากันว่าสั่นว่าน้ำหากันว่าสั่น
ฟังพุ่นฟังพุ่นน้องเต้ยพี่น้องคือว่าลงคลิป
สวัสดีครับเต้ยว่า
เมาครับส่วนมาก
เอาเสียตีแน่พะนะเอ๊ะอีหยังก็จะนะ
เมาครับส่วนมาก กวนมูบ้านเนี่ย
เอาเบาเรื่องประวัติเมื่อคืนนะ
โอ้สุดยอดว่าจะพูด ก็เลยอยากพูด โอนมาครับ
ก็มีการขายกันกินเหรอเว้ย
อยากรู้โอนมาเลยครับรูปภาพเราพร้อม
ลงคลิปเอารูปเห็นหน้าปกคนเบิ่งสองแสนล่ะ
เออ
โอ้หักเลยดิคลิปนั่นบ่รูปนั่นบ่
เออ
รูปนั่งกินนี่นี่
เออ มันมีหลายช็อต
อยู่นี้
มันมีหลายช็อต
อย่าขาน้องอย่าขาน้อง
เอาฝากน้องเต้ยทำไมไม่ลงคลิป
เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่แล้วครับพี่น้อง
เพิ่นคอมเมนต์ถามหลายๆเอาเสียตีแน่พะนะว่า
ผมแก้เพลงกันเพลงอย่างแรปเปอร์ผมมันหนากูหมอลำนี่
น่าลาบลาบ
โอ้เรานี่เราเรารับบทหนักกันพี่น้องอ่าน้องเต้รังสีมันเนี่ย
ที่หาครับเลยบ่ ที่หาครับนี่บ่ ที่หาครับนี่บ่
น้องเต้รับบทหนักพี่น้องรอบนี้ถือว่าบทหนัก มันมีแรป
ใจทางเลยทีเดียว
เออ รอรอรอติดตามแล้วกันพี่น้องค่ำคืนนี้นะครับ ผมนี่ก็คือใต้เบื้องหลังให้พี่น้องเบื้องนะครับผมบ้าน ทีมงานอาจารย์นักดนตรีช่วงหลังจากพักซ้อม แล้วก็ที่อาบน้ำแต่งตัวครับผม ไป อาบน้ำแต่งตัวเตรียมลงไป check sound อีกสักรอบแล้วกันเริ่มเล่นมื้อนี้ครับผมน่าสิเวลาเดิมเด้อพี่น้องเวลาเก่านะครับผมผู้ใดที่ปูสาดอยู่ใน อยู่ในไอ้ กลุ่มแล้วก็สบายใจพี่น้องครับผมผู้ใดที่ซื้อบัตรซ่าก็ต้องรอจักหน่อยเด้อเพราะว่าช่วงนี้ยากทุกคนนะครับผมมือไล่นี่มันสิยากจักหน่อยนะครับผมอันนี้
ไล่สดบ่ไอ้
แม่น อันไหน
เอ้ย
ไล่สดไหน
นี่บ่ไอ้ไล่สด
ถ่ายคลิป ไล่สดนะฝากพี่น้องเลยแล้วก็
พี่น้องเอ้ยอยากเบิ่งเบื้องหลังนักดนตรีบ่ครับมีแตากากกับเพื่อนครับ
<laughs> น้ำว่าเป็นว่า โอ้ อย่างน่ะเอาอย่างมาสู้น้องบิวกินนั่นนะ
มากหัวปลา
เอาอันนั้นเอาอันนี้มาสู้คนกินค่ะ
กลางปลาพี่น้องกลาง
เรื่องง่ายง่ายครับกินหัว
ฐานมาตรฐาน ทีมงานมาตรฐาน
ดีไม่กินเนาะ อยากกินหัวปลาดิ
เออแนวดีๆมีกินอยากกินหัวปลาซื้อเนาะ
น้าอยากกินเขาเขาก็แรงขึ้น
เนี่ย
ผมไม่อยาก
คลิปนี้จัดเรียวๆยาวๆด้วยพี่น้องเด้อคลิปเบื้องเบื้องหลังจากหลังจากการซ้อมแล้วก็ครับอยู่ครัวนี่ครับผมแม่เตี้ยแทรกโฆษณาให้เนี่ย
ค่ะแซ่บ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 กินยังมาแซ่บกันแบบ
แทรกโฆษณา
แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่
บ่ครับเบิดละถ้วย
เนี่ยเตี้ยคนเก่าคนเดิม
บ่แซ่บ
ใครก็มันมีกินอยู่ครับแต่ขอบคุณได้หลายครับ
เนี่ยคือว่าของแซ่บผู้ใดบ่แซ่บ
อ่า
แซ่บ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
อ่า
บากไหล
โมโหเลยเด้อแม่ต้อยอ่ะไผว่าแซ่บพะนะว่า
บ่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเป็นบ่
แซ่บแซ่บ
บ่ผู้ใดบ่แซ่บนี่ผ้าขาวผ้าขาวเด้อค่ะ
เออ ทีมงานสายเฮฮาสายมวลพี่น้อง
อีหยังก่ออีหยังก่อ
ปากไหล
ผู้ใดบ้างได้ก่อ
คือว่าพัฒนาหมูกรอบแม่คือมันบ่กรอบ
ยากูเห็นละ
อ่ามันจะพูดกันยากกว่านี้ เจ้าโอนหัวกันนั่นขอรอ
บรรยากาศนะครับนี่พี่น้อง
แม่บักเก้แม่ค่ะ
อยู่คนละมุมละแก่นะกินข้าวกินน้ำพี่น้อง คนละมุมละแก่นะครับ บรรยากาศที่ครัวนะครับ เก็บคลิปนี้ยาวๆฝากก่อน เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับผมเดี๋ยวสิ ได้ยักน้อยก็สิได้กินข้าวน้ำเพิ่นแล้วก็สิได้เตรียมตัวอาบน้ำ แต่งหน้าแต่งตานะครับผม เตรียม standby รอขึ้นเวทีเปิดม่านทำการแสดงให้พี่น้องรับชมนะครับผมสำหรับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มปิดนาริตาไลฟ์ครั้งที่ สิบแปดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์สสุทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ยังรักและเมตตาทีมงานของพวกเรานะครับผมเบิร์สสุทุกคนครับผมฝากติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอย่างไรครับผมถ่ายเบื้องหลังหลังจากการซ้อมแล้วก็ แล้วก็การอยู่การกินนะครับผมแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวลงไปครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามทินกรชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา สวัสดีครับ